หลังจากมีภาพหลุดของเป้ยปานวาดกับอดีตคนรักเต็มวุฒิสิทธิ์ออกมา ทั้งภาพไปเที่ยวทะเลด้วยกันและภาพไปรับประทานอาหารด้วยกันแบบสองต่อสองงานนี้เป้ยก็ยอมรับค่ะว่าไปด้วยกันจริงแต่ก็เป็นช่วงก่อนหน้านี้ที่พยายามปรับความเข้าใจกันแต่สุดท้ายก็ไม่สำเร็จสาวคนนี้ก็เลยขออยู่เป็นโสดไปก่อนเพราะว่าใจดวงนี้ยังคงมีหนุ่มเต็มวุฒิสิทธิ์อยู่อย่างเต็มที่เหมือนเดิมค่ะส่วนโอกาส return นั้นเจ้าตัวก็ขอให้เป็นเรื่องของอนาคตค่ะ
ไม่ก็บอกแล้วว่าเออไปด้วยกันจริงๆก็คือว่าไปทานข้าวกันก็หลังจากเลิกก็เจอกันครั้งหนึ่งอะค่ะครั้งนั้นแหละค่ะเออช่วงที่ไปทะเลนี่มันเป็นช่วงที่
อา คาบเกี่ยวเปล่า
เลิก
คาบเกี่ยวเลิกไม่เลิก อะไรอย่างงี้
เหมือนตอนนั้นก็คือแบบนี่กันแล้วก็เริ่มแบบว่าอืมก็ยอมแล้วว่ามีปรับความเข้าใจก็ต้องมาเจอกันแล้วมาจูนกันเคลียร์กันว่าเออยังไงแต่มันน่าจะเป็นช่วงที่เลิกกันแล้วอ่ะอืมจำได้ว่าตอนนั้นคือช่วงช่วงอารมณ์ที่คุยกันมันก็เหมือนแบบว่ามันก็คือสรุปว่าไปไปด้วยกันไม่ได้ก็น่าจะเป็นช่วงที่เลิกกันแล้วก็คือห่างกันแล้วก็คือเขาก็ไม่ได้เจอเราแล้ว
ตั้ง เต้ยก็ เอ๊ย เป้ยก็ออกมาว่า ไม่ได้ไป ไม่ได้ไป อะไรอย่างงี้
ไปยอมรับว่าไปกินข้าวกันครั้งหนึ่งนะคะ
เออ
ไปกินข้าวกันครั้งหนึ่งแต่ว่าหัวหินไม่ได้ไป
เออ อา
ไม่ได้ไปหัวหินแต่ว่าไปกินข้าวด้วยกัน
อ๋อ
คุยอะค่ะแต่ในฐานะเพื่อนไม่ไม่ไม่ได้ว่าจะเปิดโอกาสพิเศษให้กับใครเลย มันมันไม่ใช่เรียกว่าทำใจได้สักทีเดียวความสัมพันธ์หรือว่าความเยื่อใยคือมันยังมีมันก็ยังจำอยู่แล้วมันก็ยังคิดถึงบ้างเอออะไรยังเป็นห่วง อนาคตจะยังไงแต่สำหรับของเป้ยคือแบบไม่น่าแล้วเพราะว่าเราก็ได้ตัดสินใจกันไปแล้วอะแล้วก็
เดินหน้ามาแล้วว่างั้น
เออก็แบบว่าเหมือนกับว่า แต่อนาคตอะไรเกิดขึ้นก็ไม่รู้เพราะเป้ยก็ไม่อยากบอกว่าเออไม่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 แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่แล้วถ้าเกิดอยู่ๆวันนึงเกิดดีกันขึ้นมาเกิดเฮ้ยคุยกันได้เป้ยก็ไม่รู้ไงเป้ยก็เลยไม่อยากบอกว่าอนาคตยังไงแต่ณณอารมณ์ตอนนี้คือ จุดๆนี้มันโอเคแล้วมัน happy แล้วแล้วพี่เต็มก็ happy ไม่ใช่เป้ย happy คนเดียวอ่าฮะ
แต่ตอนนี้เราคือ happy มากขึ้นใช่ไหม ดู เพราะว่าดูสดใส ดูพูดอะไรแบบ happy มากขึ้น
ก็ก็ถามตัวเป้ยเป้ยก็แบบ ก็สบายใจนะก็สบายใจแล้วก็คือบางสิ่งบางอย่างคือเมื่อก่อนมันก็แบบว่าต้องแคร์เขาด้วยเออต้องก็ต้องคิดถึงใจเขานิดนึงแต่นะตอนนี้ก็คือโอเคเป็นเพื่อนกันก็สบายใจในจุดๆหนึ่งที่แบบเออ